หวาน เธอเอาค่าพนักงานเนี่ยให้ยายแม่บ้านคนนี้ทำไม
นั่นมันข้าวกล่องส่วนของฉันนะคะ คือฉันจะเอาให้พี่นะคะ วันนี้พี่สาวฉันเพิ่งมาทำงานที่นี่วันแรก
พี่สาวเหรอ นี่ เธอคิดอะไรอยู่เนี่ย ทำไมถึงกล้าให้พี่สาวตัวเองมาทำงานที่เดียวกันแบบนี้
ทำงานที่เดียวกันไม่ได้เหรอคะ ฉันว่ามันก็ดีออกนะคะ มาทำงานด้วยกันแล้วก็กลับพร้อมกัน ประหยัดค่าน้ำมันดีออก
อ๋อ ฉันลืมไป ว่าเธอมันบ้านจน แต่ ถ้ามีพี่สาวเป็นแค่แม่บ้านแบบเนี้ย ฉันไม่กล้าบอกคนอื่นเขาหรอกนะ ฉันอายเขา
ฉันจะอายทำไมล่ะคะ ในเมื่อพี่สาวฉันเสียสละตัวเอง ไม่เรียนต่อ มาทำงานแล้วก็ส่งฉันเรียนจนจบปริญญาตรี
โถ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  ทำงานส่งน้องสาวจะเรียนจบปริญญา แต่ น้องสาวหางานดีๆทำไม่ได้ สุดท้าย ก็ได้มาเป็นลูกน้องฉันอยู่ดี นี่แกจะทำอะไรฉัน ฉันก็เป็นผู้จัดการแล้วจะทำอะไรก็ได้ ปล่อยฮะ นี่แก ปล่อยนะฉันจะไล่แกออก
ตอนนี้ฉันเป็นลูกน้องคุณ เพราะฉันเพิ่งเริ่มทำงานที่นี่ได้ไม่กี่ปี แต่ ฉันคงเป็นลูกน้องคุณไม่ได้ตลอดหรอกค่ะ ขอข้าวกล่องคืนด้วยค่ะผู้จัดการ
ข้าวกล่องเหรอ ฉันไม่ได้อยากได้หรอกนะ อ่ะ อุ๊ย ขอโทษทีนะ พอดีข้าวกล่องมันหนักอะ่ะ มือฉันมันถือไม่ไหว
ทำไมผู้จัดการทำแบบนี้ล่ะคะ
ฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆ ข้าวมันตกพื้นแล้วอะ งั้นเอาไปให้หมากินแทนละกัน แต่ ถ้าพี่เธออยากกินน่ะ งั้นก็ตามสบายเลยนะ
เป็นถึงผู้จัดการ แต่ทำไม คำพูดและการกระทำ ถึงได้ต่ำแบบนี้ล่ะคะ
นี่ เธอกล้าว่าฉันเหรอ อยากโดนหักเงินเดือนทั้งพี่ทั้งน้องเลยใช่ไหม
ไม่ใช่นะคะ ฉันขอโทษแทนน้องฉันด้วยค่ะ
พี่จะไปขอโทษเขาทำไม เขาดูถูกพวกเรา แถมขู่จะหักเงินเดือนพวกเราอีกต่างหาก
พวกเธอก็แค่พนักงานกระจอกกระจอก ต่อให้ไปฟ้องคนอื่นเนี่ย ก็ไม่มีใครเขาเชื่อหรอกนะ ว่าคนที่ตำแหน่งใหญ่อย่างฉันเนี่ย จะลดตัวลงมาคุยกับพวกเธอ
ต่อหน้าคนอื่นนี่ ทำตัวเป็นผู้ดี แต่ลับหลัง นิสัยแย่แบบเนี้ย สักวัน เดี๋ยวก็มีคนรู้ความจริงว่านิสัยคุณเป็นยังไง
รู้แล้วยังไง ไม่มีใครทำอะไรฉันได้อยู่ละ หัดเจียมตัวแบบพี่สาวเธอซะบ้างสิ ต่อไปเนี่ย จะได้ไม่มีปัญหา ข้าวตกพื้นแล้วอ่ะ อย่าลืมเก็บไปทิ้งด้วยนะ งานสกปรกสกปรกแบบเนี้ย ทำประจำไม่ใช่หรอ
ค่ะ เดี๋ยวฉันเก็บเองค่ะ
พี่ไม่ต้องเก็บ ผู้จัดการทำหล่นเองก็เก็บเองสิคะ
ฉันไม่ทำหรอกนะ งานสกปรกแบบเนี้ย มันก็เหมาะกับแม่บ้านอย่างพี่เธออยู่แล้วนี่ พนักงานชั้นต่ำ ฉันสั่งให้เก็บ เธอก็ต้องเก็บ ไม่งั้นนะ ฉันจะหักเงินเดือนทั้งพี่ทั้งน้องเลย
ผมเห็นและได้ยินทั้งหมดแล้วนะครับ
สวยแล้วเรา ไม่มีอะไรนะคะท่านประธาน ฉันแค่เอาข้าวกล่องมาให้แม่บ้านนะคะแต่แม่บ้านทำหล่น บอกท่านประธานไปสิ
เป็นถึงผู้จัดการ แต่ทำไมคุณถึงพูดจาดูถูกและไม่ให้เกียรติคนอื่นแบบนี้ล่ะครับ ทุกอาชีพ ไม่มีแบ่งชนชั้นหรอกนะครับ ว่าอาชีพไหนสูงส่ง หรืออาชีพไหนต้อยต่ำมีแต่ความคิดคนเท่านั้นแหละครับที่ต่ำต้อย พี่สาวของคุณหวาน เขาเป็นแม่บ้านแล้วมันเป็นยังไงล่ะครับ คุณเป็นหัวหน้าเขา แทนที่จะดูแลช่วยเหลือกัน แต่คุณกลับข่มขู่และดูถูกลูกน้องตัวเอง หัวหน้าเป็นแบบเนี้ย คุณจะให้ลูกน้องเขานับถือคุณได้ยังไง
ท่านประธานคะคือ ฉันขอโทษค่ะฉันผิดไปแล้วค่ะฉันขอโอกาสอีกสักครั้งนะคะ
นี่คุณคิดว่าผมไม่รู้เหรอครับ เรื่องที่คุณทำนิสัยแย่ๆกับเพื่อนร่วมงาน ผมรู้หมดแหละครับ ผมให้โอกาสคุณหลายเดือนแล้ว แต่คุณก็ยังไม่ปรับปรุงตัวเอง
ฉันสัญญาค่ะ ต่อไปจะไม่เกิดแบบนี้ขึ้นอีกแล้วค่ะคุณป้า
จะไม่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีกแน่ๆครับ เพราะผม ไล่คุณออก
คุณฟ้าคะ อย่าไล่ฉันออกเลยนะคะ ฉันมีภาระค่าใช้จ่ายเยอะแยะ ถ้าฉันตกงานจะทำยังไงล่ะคะ
นั่นมันก็เรื่องของคุณครับ ไม่เกี่ยวกับผม เชิญออกไปจากบริษัทผมได้แล้วครับ
แต่คุณฟ้าคะ
ไม่ว่าจะเรียนจบสูง หรือทำงานตำแหน่งใหญ่แค่ไหน ก็ไม่มีสิทธิ์ดูถูกคนอื่น บางคนได้ดีเพราะคนอื่นพูดดูถูก แต่มีอีกหลายคนที่ชีวิตต้องตกต่ำเพราะชอบพูดดูถูกคนอื่นเช่นกัน